ผู้สมัครรับเลือกตั้งสสกรุงเทพมหานครฝั่งธนบุรีของพรรคนะครับจัดกันที่วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารครับพร้อมย้ำนโยบายวันแรกทำได้ทันทีกับประชาชน นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ลงพื้นที่บริเวณวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารพร้อมสักการะขอพรจากหลวงพ่ออรุณก่อนปราศัยกับประชาชนในการแถลงเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งสสกรุงเทพมหานครฝั่งธนบุรีของพรรคประชาธิปัตย์ทั้งนายเอกนัฏพร้อมพันธ์นายชนินทร์รุ่งแสงและนางสาวรัชดาธนาดิเรกพร้อมกับการเปิดตัวนโยบายวันแรกทำได้ทันทีซึ่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้ย้ำถึงการสานต่อนโยบายต่างๆที่ได้ดำเนินการไว้แล้วโดยย้ำว่าจะสามารถทำได้ทันทีและจะเติมให้เต็มสิบได้เพราะมีความเข้าใจปัญหาอยู่แล้วคือโครงการประกันรายได้เกษตรกรเพิ่มกำไรร้อยละ ยี่สิบห้า นโยบายแก้ปัญหายาเสพติดโดยการสนธิกำลังตำรวจและทหารปราบปรามอย่างจริงจังนโยบายการศึกษาเรียนฟรีจริงโดยจะเพิ่มเงินทุนอีก สองแสนห้าหมื่น ทุนต่อปีมั่นใจว่าเด็กไทยจะได้เรียนจนจบมหาวิทยาลัยและนโยบายเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำร้อยละ ยี่สิบห้า รับรองแรงงานมีรายได้เพิ่มขึ้นมีสวัสดิการที่ดีขึ้นภายใน สอง ปีโดยทั้ง สี่ โครงการมั่นใจทำได้ทันทีที่เป็นรัฐบาลซึ่งจะยึดผลประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติเป็นที่ตั้ง
ผมก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนจำนวนมาก คาดหวังว่ามีการเลือกตั้งทั้งที คนที่จะอาสาตัวเข้ามาทำงานเป็นรัฐบาลเป็นผู้นำประเทศต่อไป จะต้องเร่งแก้ไขปัญหาซึ่งรอไม่ได้ วันนี้ชัดเจนครับว่าเรายังมีปัญหาอีกมากที่ต้องเร่งแก้ไข โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับพี่น้องประชาชนก็คือ เรื่องของปากท้อง ของแพง และเรื่องของปัญหายาเสพติด ที่ยังคงมีอยู่ในชุมชนจำนวนมาก
อย่างไรก็ตามขณะที่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้ลงพื้นที่เปิดนโยบายที่วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารได้มีกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปชจำนวนหนึ่งมารวมตัวกันบริเวณด้านวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารถนนอรุณอมรินทร์ซอย สิบสอง แต่ก็ไม่ได้มีเหตุวุ่นวายใดๆเกิดขึ้นซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็รักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดครับ ส่วนในช่วงบ่ายครับพรรคประชาธิปัตย์นำโดยนายกรณ์ จาติกวณิชนายอภิรักษ์โกษะโยธินนายองอาจคล้ามไพบูลย์เปิดศูนย์ประสานงานพรรคที่เขตบางเขนพร้อมเปิดตัวผู้สมัครคนรุ่นใหม่ สี่ คนได้แก่นายแทนคุณจิตอิสระผู้สมัครเขตดอนเมืองนายสกลทีพัทยกุลผู้สมัครเขตหลักสี่นายวิทเยนมุตตมระผู้สมัครเขตบางเขนนายก้องศักดิ์ยอดมณีผู้สมัครเขตสายไหม ทั้งนี้นายกรระบุถึงการลงพื้นที่หาเสียงของพรรคประชาธิปัตย์ว่านโยบายของพรรคมีความชัดเจนมากกว่าพรรคอื่นและสามารถพิสูจน์ได้จากการทำงานที่ผ่านมา สอง ปีที่ได้เป็นรัฐบาลซึ่งทุกโครงการสามารถทำได้ทันทีที่เป็นรัฐบาล ส่วนพรรคชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินนะครับก็จัดสัมมนาผู้สมัครสสทั่วประเทศทั้งระบบบัญชีรายชื่อและระบบเขตเลือกตั้งครับเพื่อชี้แจงทำความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางการหาเสียงรวมถึงการปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับของกกต.เพื่อป้องกันการกระทำผิดตามกฎหมายเลือกตั้ง งานเปิดตัวผู้สมัครสสระบบเขตของกรุงเทพมหานครทั้ง สามสิบสาม เขตของพรรคชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินซึ่งประกอบไปด้วยบุคคลในแวดวงกีฬากฎหมายสิ่งแวดล้อมและนักธุรกิจครับ อาทินาวาอากาศตรีปิยพงษ์ผิวอ่อนอดีตนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทยที่จะลงสมัครในเขตสายไหม คุณเยาวภาบุรพลชัยเจ้าของเหรียญทองแดงโอลิมปิกก็ลงสมัครเขตหลักสี่
ก็คือฉายาเตะไกลที่สุดค่ะแล้วก็ยังเป็นอดีตผู้ฝึกสอนรักบี้โรง
ดอนเมืองนะครับ นายโสพลดำนุ้ยหรือว่ามิสเตอร์หลินปิงอดีตผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์ก็ลงสมัครในเขตห้าดุสิตราชเทวี ทั้งนี้ภาคชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินก็ได้เสนอนโยบายห้ากลุ่มสำหรับประชาชนในกรุงเทพมหานครครับได้แก่การแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมการแก้ไขปัญหาการจราจรและขนส่งมวลชนการแก้ไขปัญหาชุมชนแออัดการพัฒนาทางกีฬาและการส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยในส่วนของการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมจะมีการเพิ่มต้นไม้และสวนสาธารณะการปรับปรุงคุณภาพน้ำและการแปรรูปขยะเป็นพลังงานทดแทนนอกจากนั้นทางพรรคจะจัดทำโครงการบัตรโดยสารราคาเดียวเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกในการเดินทางในกรุงเทพมหานครและจัดสร้าง หนึ่ง เขต หนึ่ง สปอร์ตคอมเพล็กซ์
ขอถ่ายรูปร่วมกันก่อนนะคะ
สำหรับการสมัครรับเลือกตั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครที่ค่อนข้างจะแข่งขันกันรุนแรงนั้น
ค่ะและตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาแล้วนะคะที่
นายแพทย์วรรณรัตน์ ชานุกูลหัวหน้าพรรคระบุว่าผู้สมัครของพรรคที่ส่งลงเขตกรุงเทพมหานครทุกคนเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถส่วนจะสามารถสู้กับพรรคประชาธิปัตย์และพรรคเพื่อไทยได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับประชาชนและตัวผู้สมัครที่จะต้องชูนโยบายของพรรค
จตุจักร
ส่วนกรณีนางวนิดาเสตปุตตะสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาแกนนำคนสำคัญของพรรคที่ถูกยิงเสียชีวิต
ค่ะ สิบสี่บางเขนค่ะ
เรื่องนี้จะไม่ส่งผลกระทบต่อภาพรวมต่อการหาเสียงในจังหวัดนครราชสีมา
ค่ะและก็คือฉายาเตะไกลที่สุดค่ะแล้วก็ยังเป็นอดีตผู้ฝึกสอนรักบี้โรงเรียนนายร้อย
แต่อาจจะมีผลกระทบต่อการหาเสียงในเขตสองอำเภอเมือง เนื่องจากนางวนิดามีฐานเสียงในพื้นที่ อย่างไรก็ตามทางพรรคได้จัดตัวแทนที่จะช่วยหาเสียงแทนนางวนิดาแล้วโดยพรรคจะเปิดตัวผู้สมัครสสจังหวัดนครราชสีมาทั้ง สิบห้า เขตในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้
กระทบบ้างเพียงบางส่วนนะครับเพราะสจอมบุตรนั้นเขาก็เป็นเรี่ยวแรงสำคัญอันหนึ่งของทีมงานของพรรคที่โคราชนะครับ อย่างไรก็ตามก็มีคนมาทำหน้าที่แทนอยู่แล้วนะครับ
นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็นำทีมพรรคเพื่อไทยลงพื้นที่หาเสียงจังหวัดเชียงใหม่เป็นครั้งแรกนะครับท่ามกลางมวลชนเสื้อแดงที่ให้การต้อนรับจำนวนมาก วันนี้นับเป็นการเปิดตัววันแรกในการหาเสียงของพรรคเพื่อไทยในจังหวัดเชียงใหม่ครับ โดยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรผู้สมัครหมายเลขหนึ่งระบบบัญชีรายชื่อ ได้เดินทางมาหาเสียงที่จังหวัดเชียงใหม่พร้อมบุตรชาย คือเด็กชายสุภเสกอมรฉัตรหรือว่าน้องไปป์นางเยาวภา นางสาวชินนิชาวงศ์สวัสดิ์และนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์พร้อมแกนนำคนอื่นๆ โดยช่วงเช้าได้เดินทางมาสักการะที่อนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัย ท่ามกลางสื่อมวลชนจำนวนมาก ขณะเดียวกันก็มีกลุ่มคนเสื้อแดงเดินทางมาให้กำลังใจจำนวนหนึ่ง จากนั้นคณะก็เดินทางไปสักการะวัดพระธาตุดอยสุเทพ ราชวรวิหาร และเดินทางต่อไปยังวัดโรงธรรมสามัคคีครับ เพื่อสักการะอัฐิของบรรพบุรุษ ทั้งนี้นางสาวยิ่งลักษณ์กล่าวถึงกรณีที่นาย พัชรวัฒน์วัฒนพงศ์สิริกุล แกนนำกลุ่มคนรักเชียงใหม่ไม่พอใจที่ถูกจัดลำดับสสบัญชีรายชื่อ ให้อยู่ในลำดับที่ แปดสิบหก ว่ากรรมการบริหารพรรคจะสามารถพูดคุยให้ความกระจ่างได้ โดยส่วนตัวอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าการรับใช้ประชาชนไม่จำเป็นต้องมีรายชื่ออยู่ในปาร์ตี้ลิสต์เพียงอย่างเดียว พร้อมทั้งเชิญชวนให้ทุกฝ่ายเดินหน้าเข้าสู่การเลือกตั้งอย่างสร้างสรรค์ ทั้งนี้ย้ำว่าอยากพบประชาชนทุกภาค โดยอยากให้ประชาชนในภาคใต้เปิดใจรับฟังนโยบายของพรรคเพื่อไทย อย่างไรก็ตามมั่นใจว่าจะได้ที่นั่งสสยกจังหวัดเชียงใหม่
นะคะก็จริงๆเชื่อว่าโดยเจตนาแล้วพี่น้องเสื้อแดงนะคะคนเสื้อแดงก็เชื่อว่าอยากจะเห็นการเลือกตั้งที่เป็นไปอย่างเป็นประชาธิปไตยแล้วก็อย่างเรียบร้อยที่สร้างสรรค์นะคะก็เชื่อว่าเป็นแบบนั้นนะคะและจากข่าวที่อ่านก็จะเป็นเรื่องร้องเรียนนะคะที่เขาจะร้องเรียนเรื่องความเสียหายให้กับผู้ที่ญาติผู้เสียชีวิตมากกว่าค่ะ ค่ะก็เชื่อว่าอยากเชิญชวนนะคะว่า พี่น้องทุกท่านวันนี้เองก็เราจะเข้าสู่โหมดเลือกตั้งแล้วก็อยากจะเห็นการเมืองที่สร้างสรรค์แล้วก็เราจะได้มีความเลือกตั้งที่เป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมค่ะ
จากนั้นได้เดินทางไปพบปะประชาชนที่ตลาดวโรรัตน์อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เพื่อช่วยผู้สมัครสสเชียงใหม่เขตหนึ่งหาเสียง โดยมีนายพานทองแท้ชินวัตรบุตรชายพันตำรวจโททักษิณชินวัตรร่วมหาเสียงด้วย ก่อนที่ในช่วงเย็นที่ผ่านมานางสาวยิ่งลักษณ์จะได้ขึ้นปราศัย